มีคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตท่านหนึ่งค่ะ ได้กล่าวไว้ว่าทางออกของปัญหาคือความเชื่อ ในวันที่เขาล้มแล้วเจ็บปวดด้านจิตใจ จิตวิญญาณ ถูกหักหลัง ถูกทิ่มแทง เขาบอกว่าสิ่งที่เขาเหลือติดตัวมากับตัวเขาเองนั่นคือความเชื่อ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ถ้ามองว่าเป็นปัญหา ปัญหานั้นจะถูกขยายใหญ่ขึ้นค่ะ แต่เขากลับมองว่าปัญหานั้นคือของขวัญและของรางวัล และทีนี้ค่ะ เขาไม่ได้มองว่าสิ่งสิ่งนั้นคือปัญหา โดยการใส่ความเชื่อ เชื่อว่าชีวิตมันสำเร็จได้ เชื่อว่าชีวิตมันไปต่อได้ เชื่อว่าฉันกลับมามีความสุขอีกครั้งได้ เชื่อว่าฉันมีความรักดีๆ การงานดีๆ กัลยาณมิตรดีๆ ฉันสามารถมีมันได้ และเขาก็บอกว่าทุกปัญหา สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเชื่อว่าคุณไปต่อได้ และวันนี้เป็นวันครู เป็นวันแห่งครูครูบาอาจารย์นะคะ คุณเชื่อครูในตัวคุณแล้วหรือยังว่าคุณสามารถไปต่อได้ ครูเพชรเป็นพลังใจให้นะคะ